สวัสดีครับทุกคนนะ เรา จัดกันสดๆเลยนี่ครับ อัดแต่วิดีโอล้วนๆนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ไปลุ้นกันครับว่าเป็นเพลงอะไรครับ ได้มาเจอน้องสาวคนงามสาวอิสลามผิวขาวตาคม จมูกกระโด่งโด่ง ช่างสวยเกินใคร น้องได้พูดภาษายาวีตัวบางนี้อาจไม่เข้าใจ มันแปลว่าอะไร แต่ความจริงใจบางมีเกินร้อย อยากโทรไปหาทุกวันแต่ไม่รู้เธอใช้เบอร์อะไร อยากจะบอกว่ารักรักเธอมากมายเธอจะรู้ไหมหากฉันไม่พูดไปเธอจะรู้ไหม หากบอกเพียงสายตาจะรวบรวมความกล้า บอกเธอยังไง คำว่าซายอกาเซแดมอนั้นแปลว่าอะไร สัก ที เธอก็ทำเป็นบัตรสีนาเดนกลำ คำว่าศีสาเป็นพันพรือที่แลงมาอย่างนั้น เธอก็บอกออกมาพลัน เรารักสูง